ทุกคนดูมีคนดีใจสิเอ้ยดูพี่มาตื่นเต้นมากเลยจ้าแม่ครับครับแม่มาแล้วแม่มาแล้วลูกเออทุกคนดูค่ะแม่เพิ่งมาค่ะถึงทุกคนดูพี่ด้าดีใจสิคะดูดูดูพี่สูตรใหญ่เลยอ่ะดมดมดมดิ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  ดมดิ ดมยังอ่ะดม เพิ่งจะไปงานเพิ่งจะกลับมาค่ะทุกคนนี่แหละ ดูสิคะสำรวจแม่น่าดูเลยค่ะ ด้า ด้าครับ ทุกคนดูเอาแล้วกันมีมาแล้วน้องอลิสล่ะลูกน้องอลิสค่ะอลิสค่ะอลิสอลิสค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนไม่ได้เจอกันหลายวันเลยค่ะไม่ได้ลงคลิปแพนด้าเลยไม่ได้ไม่หลายวันหรอกเนาะแค่วันสองวันเองเนาะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ค่ะ คุยกับเป็นแม่ทำเป็นลีลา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 ทุกคนถึงจะมีคนดีใจแพนด้าครับ ได้คิดถึงแม่ไหมลูก ถึงไหม ถึงถึงมากเลยเหรอลูกเออเอ้ยทุกคนดูเดี๋ยวดมใหญ่เลยเอ้ยดมโทรศัพท์ใหญ่เลยค่ะอะดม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 ดูดิดูดิเออ เออดมดูพี่มาด้วยค่ะทุกคนดูดิ <laughs> เอ้ยพากันดีใจดีใจเหรอครับ นะครับ ไหนดูที่แม่ดูขี้ตาที่ไม่มีใครแคะขี้ตาให้เลย ไม่มีใครแคะขี้ตาอ่ะน้องอลิสน้องอลิสลงมาแล้วค่ะอลิสค่ะอลิสก็ดีใจเหรอลูกอลิส เอ้ยน้องอลิสก็ดีใจเหรอลูกล่ะ ทุกคนดูสิคะทุกคนขี้ลงขี้ตา <laughs> มอมแมมเลยแม่ไม่อยู่บ้านค่ะพอดีแม่ไปงานบวชมาค่ะเพื่อนๆ น่าจะประมาณ ก็ วันสองวันเองนะคะ <laughs> ไม่ถึงสองวันหรอกค่ะทุกคนประมาณวันครึ่ง วันครึ่ง เพราะว่าขับรถนานค่ะไกลมากดูพี่ด้าสิคะทุกคนน้องอลิสคะ น้องอลิสคะ โอ้ยน้องอลิสก็ดีใจค่ะทุกคนแพนด้าน่ะดีใจไหม ใจใจมากเลยเหรอลูกเหรอ มากเออพี่ด้ากินข้าวยังข้าวยังฮะข้าวยังครับ กินข้าวยัง กินข้าวยังครับ ด้า อันนั้นนั่นนั่นงอนงอนตูดปิดเออดีใจทุกคนที่ตาขากเลยเพื่อนๆนี่นี่เข้ามาถึงปุ๊บทุกคน มาถึงปุ๊บแม่แพนด้าถ่ายถ่ายคลิปเลยนะคะทุกคน <laughs> แพนด้าอยู่บนนู่นเลยค่ะ นางรีบกระโดดลงมาเลยค่ะทุกคน เออ อืมพี่ม้าพี่ม้า ดูขี้ตาดิเดี๋ยวแม่ชำระร่างกายให้นะลูกนะ เออ อลิสคะ อลิส เออ อลิสยังดีใจเลยค่ะทุกคน เจ้าซันต้าไปไหนลูก เอาอลิสแมวใบ้ดีใจค่ะ อ่ะ อย่าทำกันลูก อย่าทำกันนะ อย่าทำกันนะคะ อย่าทำกัน แม่แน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 ่ แน่ ดีใจ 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 แพนด้า แพนด้าครับ หิมะ หิมะพากันดีใจ อ่า อย่าทำกันพี่ม้า พี่ม้าอย่าทำไปได้ลูก อย่าทำกันนะลูกนะ อย่านะ อย่าแกล้งกันนะลูกนะ รักกัน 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 เด็กๆดีใจทุกคน แม่กลับมาเด็กๆดีใจมากเลย นี่หายไปสาม อ่ะเจ้าซันต้าหาย แมกนัมหายังไม่เจอเลย เดี๋ยวไปดูแมกนัม นั่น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  อาดมใหญ่เลย เอาพิสูจน์หน่อยดิไปไหนมา ดูทุกคน มาให้พี่ด้าดูสิ แม่ไปไหนมาครับ ดูขี้ตาแพนด้าสิคะ ดมใหญ่เลย ดมใหญ่เลย แพนด้ารู้เรื่องนะคะ ทุกคน นางรู้มากเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เออ นางจะ พี่มะด้วยค่ะ เนี่ยพากันดมแม่ใหญ่เลยค่ะ น้องลิศล่ะคะ น้องลิศล่ะคะ อลิศคะ อลิศ อลิศ อลิศคิดถึงแม่ไหมคะ อลิศแมวบ้าคิดถึงแม่ไหมคะ อลิศคิดถึงแม่เนาะ นะลูกเนาะ ลิศ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวแม่จะให้อาหารเด็กๆก่อนนะคะ เดี๋ยวจะชำระร่างกายให้พี่แพนด้าด้วย สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะทุกคนนะ มาอาจจะมาสวัสดีช้าไป พอดีว่าไปงานมาค่ะ เนาะแพนด้าเนาะ เนาะ เออ เออ โอ้ย พี่ด้ากินข้าวไหมลูก กินข้าวยังเนี่ย โอ้ ดมใหญ่เลย ดีใจ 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 มาให้แม่ถามดิว่าพี่ด้าดีใจไหมลูก พี่ด้า พี่ด้าครับ พี่ด้า ด้าครับ ด้าดีใจมาก เออ ดีใจมาก หิมะก็ดีใจอ่ะลูกเนอะ เนอะ หิมะก็ดีใจเนาะ เนาะ เออ ดีใจมากนะลูกเนาะ ดูสิคะตาโบเลย ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแวะมาทักทายกันใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ